เกาหลี สถานที่ท่องเที่ยวในฝันของใครหลายๆ คน ประเทศที่เฟื่องฟูไปด้วยความเจริญทางเศรษฐกิจ ความบันเทิง และแหล่งวัฒนธรรม ที่ทำให้ประเทศเกาหลีเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก พระราชวังเคียงบก หรือในภาษาเกาหลีเรียกว่า เคียงบกกุง ซึ่งแปลว่าพระราชวังแห่งพรที่ส่องสว่าง เป็นพระราชวังเก่าแก่ที่สุดของราชวงศ์โชซอน ในบริเวณพระราชวังนี้เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเกาหลี และพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งชาติ ณ ที่แห่งนี้นักท่องเที่ยวจะได้เที่ยวชมลักษณะเด่นทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของเกาหลี รวมทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในอดีต อาคารสิ่งปลูกสร้างอื่น ซึ่งล้วนแล้วแต่แสดงถึงสถาปัตยกรรมอันงดงาม และแวดล้อมด้วยทัศนียภาพเขียวขจีของสวนอันน่าภิรมย์ พระราชวังชางด็อก หนึ่งในห้าพระราชวังที่สำคัญที่สุดในเกาหลีใต้ ตั้งอยู่ในกรุงโซล สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าแทจง แห่งราชวงศ์โชซอน ด้วยเหตุที่พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชวังเคียงบก ผู้คนจึงเรียกพระราชวังแห่งนี้ว่าพระราชวังตะวันออก พระราชวังชางด็อก เป็นพระราชวังที่สวยงามและทรงคุณค่าที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลี ที่เคยมีการปกครองด้วยระบบกษัตริย์ จนได้รับขึ้นทะเบียนให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโก พระราชวังชางด็อก มีอุทยานที่ได้ชื่อว่าสวยและร่มรื่นที่สุด ตั้งอยู่ด้านหลังของพระราชวัง นั่นคือ อุทยานพีวอน หรือฮูวอน หรือสวนลับ สวนต้องห้าม หอคอยเอ็นโซล หรือหอคอยกรุงโซล หรือบางครั้งเรียกนัมซานทาวเวอร์ เพราะตั้งอยู่บนภูเขานัมซาน ซึ่งเป็นหอคอยที่มีความสูงจากฐานประมาณ สองร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด เมตร มีความสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และเปิดให้เข้าชมเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งโซลทาวเวอร์เป็นหอคอยหนึ่งในสิบแปดหอคอยเมืองที่สูงที่สุดในโลก โดยภายในมีทั้งหอคอยดูดาวและภัตตาคาร หอคอยโซลทาวเวอร์ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของกรุงโซลก็ว่าได้ เพราะมีความสวยงามมากในตอนกลางคืน ทำให้เป็นที่สนใจของทั้งผู้คนในประเทศเกาหลี และนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาชมทัศนียภาพอันงดงามของกรุงโซลยามค่ำคืน พร้อมยังมีลิฟต์ซึ่งมีความเร็วสูงถึง สี่ เมตรต่อวินาที เพื่อขึ้นไปยังบนหอคอย ซึ่งท่านสามารถเห็นสถานที่ท่องเที่ยวจากหอคอยกรุงโซลได้ สามร้อยหกสิบ องศา จุดไฮไลท์ของโซลทาวเวอร์ที่คู่รักทุกคู่ชาวเกาหลีจะต้องทำอย่างเสียไม่ได้ก็คือการคล้องกุญแจคู่รัก Love Key Ceremony บนโซลทาวเวอร์ โดยที่จะเขียนข้อความหรือชื่อของคู่รักไว้บนแม่กุญแจ และก็จะนำแม่กุญแจนี้ไปคล้องกับรั้วเหล็ก ส่วนลูกกุญแจนั้นจะทิ้งไป ด้วยความเชื่อที่ว่าหากคู่รักคู่ใดได้มาเยือนและคล้องกุญแจคู่รักกันที่นี่ จะทำให้ความรักของทั้งคู่ยืนยาวไม่พรากจากกันไปตลอดกาล วัดโซเกซา เป็นวัดใหญ่เพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงโซล วัดนี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนานิกายโซเก ซึ่งเป็นนิกายที่มีคนนับถือมากที่สุดในเกาหลี ศาลาใหญ่ของวัดโซเกซา ภายในประดิษฐานพระประธานที่งดงาม ส่วนภายนอกรายล้อมไปด้วยพระพุทธรูปน้อยใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ทั่วบริเวณ แม่น้ำฮันคือสัญลักษณ์ของกรุงโซล และเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นอันดับที่สองของประเทศ แม่น้ำฮันไหลผ่านกรุงโซลจากตะวันออกไปตะวันตก มีความลึกโดยเฉลี่ย สองจุดห้า เมตร และกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร มีสะพานข้ามแม่น้ำถึง ยี่สิบสาม แห่ง และมีเรือนำเที่ยวตลอดสาย ที่ริมตลิ่งของแม่น้ำนี้มีสวนตั้งอยู่ประมาณ สิบสอง แห่ง ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านกีฬา เช่น สนามฟุตบอล สนามเบสบอล สนามวอลเลย์บอล บาสเกตบอล และสระว่ายน้ำ อีกทั้งยังมีที่เล่นสกีน้ำ เล่นเรือและตกปลา เอเวอร์แลนด์ สวนสนุกกลางแจ้งของประเทศเกาหลีใต้ สวนสนุกนี้ถูกขนานนามว่า ดิสนีย์แลนด์เกาหลี เป็นสวนสนุกกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยมีบริษัทนัมซุงเป็นเจ้าของ เอเวอร์แลนด์ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา ท่านจะได้นั่งกระเช้าลิฟต์และท่องไปกับโลกของสัตว์ป่าซาฟารี ชมไลเกอร์คู่แฝดคู่แรกของโลก ชมความน่ารักของหมีที่สามารถสื่อสารกับคนขับรถได้เป็นอย่างดี เข้าสู่ดินแดนแห่งเทพนิยาย สวนสี่ฤดู ซึ่งจะปลูกดอกไม้เปลี่ยนไปตามฤดูกาล และสนุกกับเครื่องเล่นนานาชนิด สวนสนุกลอตเต้เวิลด์ สวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี อยู่ที่ห้างลอตเต้ซองชิล สวนสนุกลอตเต้เวิลด์แห่งนี้จะแบ่งออกเป็นสองที่ท่องเที่ยวหลักๆ คือ สวนสนุกในร่มจะเรียกว่า ลอตเต้เวิลด์แอดเวนเจอร์ และอีกที่หนึ่งนั้นคือ เมจิกไอส์แลนด์ ซึ่งเป็นสวนสนุกกลางแจ้งที่มีเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียวอยู่หลายชนิด อุทยานแห่งชาติซอรักซาน ได้ชื่อว่าเป็นแนวเขาที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลี ซึ่งประกอบด้วย โอซอรัก เนซอรัก และนัมซอรัก เทือกเขาแนวนอก แนวใน และแนวใต้ หุบเขามีดอกไม้นานาพันธุ์อันสวยงามตามถนนหนทาง ซึ่งอุทยานแห่งชาติซอรักซาน เปรียบเสมือนสวิตเซอร์แลนด์ในเกาหลี อีกทั้งเป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับสามของเกาหลี และสามารถชมทัศนียภาพจากด้านบนเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะในช่วงฤดูหนาว ตลาดทงแดมุนแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณประตูเมืองโบราณทิศตะวันออก เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของกรุงโซล และยอดฮิตที่สุด ที่ตลาดนี้เราสามารถซื้อข้าวของและต่อราคาได้ เพราะมีร้านค้ามากมาย มีห้างขายเสื้อผ้าที่ทันสมัยในราคาส่งและปลีก ทงแดมุนเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่มาก ซึ่งก็เหมือนประตูน้ำบ้านเรานั่นเอง ตลาดเมียงดง เป็นตลาดที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของประเทศเกาหลี ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ให้ความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะวัยรุ่น ลักษณะของตลาดถ้าเปรียบเทียบกันก็จะคล้ายๆกับสยามบ้านเรา เพราะจะมีถนนแบ่งเป็นหลายๆซอย แต่ละซอยเป็นตึก ร้านค้าและของกินอัดแน่นเต็มไปหมด ที่ตลาดเมียงดงแห่งนี้จะมีทั้งเสื้อผ้า กางเกง รองเท้า น้ำหอม และเครื่องสำอาง และนอกจากเครื่องสำอางแล้ว อาหารที่เกี่ยวข้องกับการกินเล่น เช่น ไอติม ก็มีจุดเด่นเช่นกัน ลักษณะของไอติมในตลาดย่านนี้ ก็จะเน้นความสูงของไอติม ซึ่งไอติมของตลาดย่านนี้จะมีความสูงประมาณ สอง ฟุต ทำให้เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว กิมจิ เป็นอาหารเกาหลีประเภทผักดอง ที่อาศัยภูมิปัญญาก้นครัวของชาวเกาหลี ด้วยการหมักพริกสีแดงและผักต่างๆ โดยทั่วไปจะเป็นผักกาดขาว ชาวเกาหลีนิยมรับประทานกิมจิเกือบทุกมื้อ และยังนำไปปรุงเป็นส่วนประกอบอาหารอีกหลายอย่าง เช่น ข้าวต้ม ข้าวสวย ซุป ข้าวผัด ซึ่งในปัจจุบันกิมจิมีมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชนิด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีรสเผ็ด เปรี้ยว และมีกลิ่นฉุน กิมจิถูกจัดเป็นหนึ่งในห้าอาหารสุขภาพโดย Health Magazine โดยให้เหตุผลว่ากิมจิอุดมด้วยวิตามิน ช่วยในการย่อยอาหาร และอาจจะช่วยรักษาโรคมะเร็ง สรรพคุณในกิมจิได้มาจากหลายปัจจัย เพราะว่ากิมจิทำมาจากผักกาดขาว หัวหอม และกระเทียม ผักทั้งสามอย่างนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพ อีกทั้งกิมจิมีพริกสีแดงเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นกัน บีบิมบับ ข้าวยำผสมผักสูตรเกาหลี เป็นข้าวสูตรดั้งเดิมของเกาหลี ซึ่งนำข้าวสวย ผักต่างๆ เช่น ถั่วงอก ผักกาด เห็ดหอม สาหร่าย และซอสสีแดง มาผัดรวมกัน ซึ่งบีบิมบับนี้หากจะทำให้ได้รสชาติแบบเกาหลีจริงๆ ต้องทานพร้อมกับน้ำซุป กิมจิ ถั่วงอกดอง หรือเต้าหู้ทรงเครื่อง ต๊อกโบกีคืออาหารทานเล่นที่ได้รับความนิยมในเกาหลี โดยเฉพาะหมู่ของวัยรุ่นไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ ต๊อกโบกีทำมาจากแป้งและนำมาผัดพร้อมราดด้วยซอส ซึ่งคำว่าต๊อกแปลว่าแป้งที่ทำจากข้าว ส่วนคำว่าโบกีแปลว่านำมาผัดนั่นเอง ต๊อกโบกีเป็นอาหารว่างที่ได้รับความนิยมโดยทั่วไป ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านหรือรถเข็นริมทาง แต่เดิมเรียกว่าต๊อกจิม และยังสามารถนำมาใส่ในเค้กข้าวได้ กลายเป็นต๊อกกุก หรือซุปเค้กข้าว ซึ่งจะนิยมรับประทานในวันขึ้นปีใหม่ด้วย พุนโกกิ เป็นหนึ่งในอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุด และเป็นอาหารที่ชาวตะวันตกติดอกติดใจเป็นอย่างมาก ส่วนผสมของพุนโกกิจะมีเนื้อวัวหรือเนื้อหมู น้ำลูกแพรหรือน้ำตาล ซอสถั่วเหลือง กระเทียมสับ หัวหอม หั่นลูกเต๋า น้ำมันงา วิธีทำคือ หั่นเนื้อหรือหมูเป็นชิ้นบางๆ แล้วหมักกับเครื่องปรุงต่างๆ ก่อนนำไปย่าง พุนโกกินั้นจะทานได้สองแบบคือ แบบย่างและแบบต้ม คาลบิ หรือหมูย่างเกาหลี เป็นอาหารพื้นเมืองเกาหลีที่เลื่องชื่อและรู้จักกันดีทั่วโลก มีรสชาติหวานนุ่มและกลมกล่อม โดยนำหมูสเต็กที่ติดกับกระดูก เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด นำมาย่างบนเตาถ่านแบบดั้งเดิม ตัดเป็นชิ้นพอคำ แล้วห่อทานแบบเมี่ยงคำไทย โดยใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว และเครื่องเคียงที่ชอบ ทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆและน้ำซุปสาหร่าย ซัมเกทัง หรือไก่ตุ๋นโสม ว่ากันว่าเป็นอาหารตำรับชาววัง นิยมกินกันในฤดูร้อน สิ่งที่โดดเด่นสำหรับอาหารชนิดนี้คือ มีโสม เป็นสมุนไพรหลัก ซึ่งกินแล้วดีต่อร่างกายอย่างมาก ไก่ตุ๋นโสมจะถูกเสิร์ฟคนละหนึ่งตัวในหม้อเหล็กร้อนๆ ไก่ถูกควักเครื่องในออกหมด แล้วยัดข้าวเหนียวลงไปแทน น้ำซุปของซัมเกทัง มีกลิ่นโสมอ่อนๆ รสหวานนิดๆ เพราะใส่รากโสม พุทราจีน แปะก๊วย และเก๋ากี้ ซึ่งโสมที่ใช้จะมีอายุประมาณสองปี แนงมยอนหรือบะหมี่เย็น เป็นอาหารยอดนิยมของเกาหลีในช่วงฤดูร้อน หรือบางคนก็นิยมทานในช่วงฤดูหนาวด้วยเช่นกัน ซึ่งในชามบะหมี่จะใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วย ซึ่งคนเกาหลีบางคนชอบกินตอนหน้าหนาว โดยยึดหลักการกินแบบหยินหยาง คืออากาศเย็นกินอาหารเย็น ชาจังมยอนหรือบะหมี่ดำ เป็นที่นิยมมากในเกาหลี เมนูนี้จะเป็นเมนูโปรดปรานของเด็กๆมาก แต่ถ้าผู้ใหญ่คนไหนเกิดอยากจะสั่งชาจังมยอนขึ้นมาก็จะโดนเพื่อนๆแซวว่า เป็นเด็กหรือไงถึงสั่งชาจังมยอนมากิน ซึ่งเวลาทานก็จะนำบะหมี่มาคลุกกับน้ำซอสดำให้เข้ากัน แต่เวลาทานก็ต้องระวังเลอะปากและเปรอะเปื้อนเสื้อผ้าด้วย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ความเป็นเกาหลีได้โดยทั้งสิ้น หากท่านใดได้มีโอกาสมาเยือนเกาหลี รับรองได้ว่าท่านจะประทับใจและตราตรึงกับเมืองในฝันนี้ไปอีกนานเท่านาน